พบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับดวงในครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 ปีใหม่นี้นะครับหรือเรียกว่าเป็นครึ่งเดือนแรกของปีใหม่นี้นะครับว่า ชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับจะมีแนวทางเป็นไปในรูปแบบใดนะครับในเรื่องการงานการเงินของท่านนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงส่วนบุคคลนะครับแต่เป็นพลังดวงของทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังที่เป็นชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับไม่ได้เป็นดวงกว้างๆในจักรวาลนี้นะครับที่ไม่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับแต่จะเป็นพลังดวงให้กับ ผู้ที่เป็นชาวราศีมีนลัคนามีนที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับในเรื่องการงานการเงินของท่านนะครับ เป็นการพยากรณ์ที่ออกมาในคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้คำพยากรณ์ที่ดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานะครับสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ นำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีมีนลัคนามีนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ ส่วนอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมานะโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ และก็ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปฟังคลิปก็ตามหรือการชมโฆษณาก็ตามนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่เป็นชาวราศีมีนนะครับแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่15มีนาคมนะครับถึงวันที่12เมษายนนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับดวง การงานการเงินของท่านครึ่งเดือนแรกของปีใหม่นี้หรือครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนี้นะครับวันที่1ถึงวันที่15นะครับว่าการงานการเงินของท่านนะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะส่งพลังมาตามไพ่ยิปซีให้ออกมาอ่านในลักษณะใดบ้างให้กับผู้ที่เป็นชาว ราศีมีนลัคนามีนทุกท่านนะครับ ว่าที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับว่าจะเป็นไปแนวทางใดนะครับไปได้ขึ้นมาเดเวอร์นะครับความสำเร็จของท่านนะครับที่มี ความสมบูรณ์นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ที่มีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านใดก็ตามนะครับชาวราศีมีนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนี้นะครับจะเกิดความสำเร็จนะครับขยายอาณาเขตนะครับกว้างขวางมากยิ่งขึ้นตำแหน่งที่ได้รับการพิจารณาเติบโตมากกว่าเดิมที่จะสร้างเงินเดือนรายได้รายรับก็มามากกว่าที่ผ่านมานะครับธุรกิจ การค้าการขายเชิงพาณิชย์อะไรก็ตามธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นขยายอาณาเขตกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับการท่องเที่ยวการทัวร์อะไรก็ตามแต่หรือผลผลิตทางด้านเกษตรกรรมนะครับที่ได้รับการยอมรับมีการขยับขยายในการที่จะบางท่านนะครับมีการส่งออกนอกเพราะคุณภาพของการผลิตนั้นออกมาในทิศทางที่ดีนะครับก็ได้รับความนิยมก็ทำให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ส่งผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับความสำเร็จนี้นะครับให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขนะครับ9ถ้วยกับความสำเร็จนะครับ แม้นบางเวลาท่านอาจจะไม่ได้จดจ่อในสถานการณ์ของการบริหารจัดการงานของท่านตลอดเวลาก็ตามนะครับแต่ท่านก็ได้รับพลังการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ในสายตานะครับให้การอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมให้ท่านสู่ความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับในเรือนของกดุมภะในเรือนของทรัพย์สินเงินทองนะครับที่ทำให้ท่านนั้นดึงดูดผลประโยชน์เข้ามามากมายสู่ความมั่งคั่งแล้วก็มีจับมีจ่ายใช้สอยด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับก็ทำให้เพิ่มพูนทางรายได้รายรับทรัพย์สินเงินทองนะครับที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์9ถ้วยนะครับ เรียกว่าได้เป็นเศรษฐีอ้วนๆท่านหนึ่งนะครับที่ได้นั่งอยู่ในตำแหน่งของทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สินความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่เกิดจากความสำเร็จใน การงานธุรกิจของท่านนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับแต่สภาวะต่างสังคมอาจจะเข้ามาทำให้ท่านครุ่นคิดมากเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแม้จะมีในความสำเร็จความมั่นคงที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็ตามนะครับแต่อาจจะเป็นเรียกว่า ความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในใจของผู้ที่เป็นชาว ราศีมีนลัคนามีนเองก็ได้นะครับซึ่งบางทีนั้นผลทางสังคมนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบกระเทือนอะไรให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนเลยนะครับแต่ว่าท่านไปวิตกกังวลเกิดขึ้นได้ในใจของตัวเองก็ได้นะครับจึงไปสร้าง อารมณ์ที่กังวลในใจเกิดขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นให้ดูแลสภาพกายใจของตัวเองให้มีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามระบบระเบียบตามแบบแผนนะครับทางสังคมก็เป็นไปตามสภาวะของสังคมนะครับบางทีอาจจะไม่เกี่ยวย่องไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวโยงอะไรกับเราแต่บางทีนั้นชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะไปเก็บมาคิดในใจของตัวเองเรื่องว่าสร้างความหวาดระแวงความกังวลอะไรให้เกิดขึ้นนะครับอันก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะบางสถานการณ์นั้นอะไรเป็นผลลบๆนะครับเราก็ไม่ไปควรที่จะไปเรียนรู้ไม่ควรที่จะไปสัมผัสถ้าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราโดยตรงนะครับก็พลังลบๆในข่าวสารอะไรต่างๆทางสังคมนะครับก็ไม่ควรที่จะไปแตะต้องอะไรมากมายนักหรือถ้าฟังก็แค่ฟังผ่านๆไปแล้วก็ไม่กลับมาไม่เก็บกลับมาคิดให้เป็นที่หนักใจกับเรานะครับแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรต่าง ธุรกิจการงานของเรานะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับรู้จักมองในแง่บวกนะครับ The Hangman ในแง่ที่แตกต่างออกไปนะครับอย่ามองในทิศทางเพราะบางสถานการณ์นั้นบางทีท่านอาจจะกบคิดในเส้นทางเดิมๆแล้วก็กังวลอยู่ในวังวนเดิมๆก็ไม่พบเส้นทางที่จะนำไปสู่เส้นทางความสดใสนะครับเพราะฉะนั้นจึงอาจจะเป็นต้องคิดในเรียกว่าในมุมเหมือนที่แตกต่างออกไปด้วยนะครับที่ให้ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขามองกันก็จะทำให้พบโอกาสดีๆเส้นทางแห่งความสดใสนะครับที่จะทำให้เราออกจากสภาวะของความวิตกกังวลได้ในทิศทางที่ดีนะครับมองในมุมที่ไม่เคยมองมองในมุมที่ชาวบ้านก็ไม่มองกันนะครับก็มาพัฒนาพบกับเส้นทางดีๆนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จความเติบโต หรือเรียกว่าพลังของอะไรที่เป็นคนในครัวเรือนนะครับก็สร้างความพลังสดใสให้เกิดขึ้น ในการที่บริหารจัดการนะครับที่บางทีก็จะเกี่ยวกับสถานที่อะไรก็ได้นะครับที่สร้างความโปร่งใสให้กับท่านในการที่บริหารจัดการให้ไปสู่ของความเติบโตนะครับหรือให้แนวคิดในทิศทางที่ดีเข้ามานะครับ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับสู่การเติบโตหนึ่งไม้เท้านะครับใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของการที่มีโอกาสที่ท่านรอคอยมานานพอสมควรบางทีนะครับอยากมีโอกาสในการที่มีอาชีพมีรายได้นะครับที่จะเข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นมาให้สมหวังสมปรารถนาที่ท่านรอมานะครับ บางคนก็จะรอมาด้วยความวิตกกังวลนะครับว่าเมื่อไรจะมีโอกาสในเรื่องของการได้มีงานมีอาชีพเสียทีนะครับก็ทำให้ท่านได้โอกาสถูกหยิบยื่นมาให้นะครับได้รับโอกาสของมีผู้มอบมาให้หรือไปสมัครงานเอาไว้ที่คอยกังวลว่าเมื่อไรจะเรียกตัวเมื่อไรจะเรียกไปสัมภาษณ์อะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสนั้นเข้ามานะครับหรือบางท่านก็อาจจะ มองพิจารณาในหลายๆแง่หลายๆมุมในมุมที่แตกต่างก็จะพบเส้นทางดีๆนะครับที่ทำให้ท่านนั้นได้มีอาชีพนะครับในการเริ่มต้นในการที่จะทำธุรกิจอะไรของตัวเองขึ้นมาก็ได้นะครับก็ที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับหรือในสภาวะของการร่วมงานร่วมแรงร่วมใจกับลูกน้องบริวารนะครับถ้ามีอะไรที่เป็นปัญหานะครับทำให้เจอสภาวะยุ่งยากก็ตามนะครับก็จะมาผูกมิตรสัมพันธ์กันในทิศทางที่ดีที่จะทำให้มีชีวิตชีวาในการประสานงานกันในทิศทางที่ดีแล้วก็ต่อยอดไปในเส้นทางของความสำเร็จร่วมกันสู่เป้าหมายของความรุ่งเรืองนะครับไป พยายามจะดีดออกมาเดอมิดนะครับ อะไรก็ตามที่เข้ามาเป็นอริเป็นศัตรูนั้นท่านจะใช้ความสุขุมรอบคอบนะครับใช้หลักธรรมะเข้ามาบริหารจัดการนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ปลอดภัยจะท่านนั้นเดินทางสู่ความสดใสนะครับกับการคลี่คลายปัญหาอะไรก็ตามในที่ศัตรูอะไรเข้ามานะครับแล้วก็เติบโตหรือบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับมาให้คำชี้แนะในทิศทางที่โปร่งใสที่สดใสนะครับที่จะให้ทำให้ชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับเดินสู่เส้นทางของความสดใสนะครับ แล้วก็ไปแบบต่อมานะครับ Wheel of Fortune การพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ท่านจะมีสภาวะกังวลอะไรก็ตามนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับไปกังวลกับสถานการณ์อะไรบางอย่างนั้นไม่เกิดผลประโยชน์มีแต่มองโลกในแง่ที่สดใสแง่บวกเอาไว้นะครับในแง่ที่แม้ท่านจะถูกแขวนให้ห้อยหัวอยู่ก็ตามนะครับก็ให้คิดพิจารณาด้วย ความสดใสก็จะทำให้ท่านนั้นพัฒนาในการงานอาชีพของท่านนั้นมีความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอย่าง มั่นคงนะครับและก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหุ้นส่วนก็เป็นหุ้นส่วนที่ดีที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับหรือผู้ร่วมแรงร่วมใจในมิตรภาพของเพศตรงข้ามในองค์กรก็ตามนะครับก็มาเป็นพลังเกื้อกูลสนับสนุนให้ท่านสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับหรือคู่รักคู่ครองก็ตามใครที่มีนะครับก็เป็นพลังมาเกื้อกูลสนับสนุนนั้นให้ท่านสู่เส้นทางของการเติบโตในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับก็ได้รับการแก้ไขเยียวยาออกไปนะครับอกดาบนะครับ ที่บางทีท่าน ก็ได้รับโอกาสของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาชี้แนะนะครับเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆนั้นให้ได้รับการเยียวยาแก้ไขออกไปและก็เดินสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมต่อไปนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการ เดินทางเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของการงานที่อาจจะไป ดำเนินการหรือไปรับผิดชอบหน้าที่ในต่างถิ่นต่างแดนขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของ การเดินทางเพราะไพ่ออกมาในเรื่องของการเดินทางหกดาบนะครับแล้วก็ในเรือนของถิ่นแดนไกลนะครับที่อาจจะมีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่จะมีเข้ามา อุปสรรคปัญหาต่างๆได้รับการคลี่คลายเยียวยาออกไปนะครับ แล้วก็ในเรือนที่9นะครับขึ้นมาการยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับเด็กถือไม้เท้านะครับการที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆข่าวอะไรดีๆใหม่ๆนะครับหรือบางทีบางท่านนั้นได้รับการพิจารณานะครับในการอย่างที่กล่าวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ยกระดับความเติบโตมากกว่าเดิมนะครับโดยใครที่เจอสภาวะอะไรก่อนหน้านี้นะครับที่ทำให้ไม่สู่ความเจริญเติบโตนั้นท่านก็จะเริ่มต้นสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับคนที่ว่างงานก็ได้มีโอกาสนะครับออกจากสภาวะของการตกงานนะครับไปสู่เส้นทางของการมีอาชีพมีรายได้ แตกใบสู่การปลีดอกออกผลต่อไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองครับหรือบางท่านอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจ ที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็ขยายอาณาเขตนั่นเองนะครับขยายความเติบโตรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับสร้างโอกาสใหม่ๆของความสำเร็จให้มีความเติบโตอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลในเรื่องของความมีสุภาพนะครับเกิดสิ่งที่เจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมที่จะมีเข้ามานะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็มาทำให้ท่านคุ้นคิดก็ตามอาจจะมาจากสภาวะสังคมก็ได้หรือในสภาวะของการแข่งขัน ในเชิงกลยุทธ์ทาง ธุรกิจก็ตามนะครับแต่ท่านก็ใช้ดุลยพินิจนะครับในการคิดพินิจพิเคราะห์แก้ไขด้วยความนิ่งด้วยความสงบ นะครับแล้วก็ทำให้ท่านพิจารณาไตร่ตรองป้องกันอะไรก็ตาม ที่จะส่งผลมากระทบกระเทือนในการงานธุรกิจของท่านนั้นก็มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับไม่มีอะไรมากระทบกระเทือนให้ระคายผิวให้เกิดความเสียหายนะครับก็มีแต่การที่จะมีความสำเร็จและก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองไปในทิศทางที่สดใสที่เข้ามาให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนอย่างต่อเนื่องนะครับที่การงานของท่านนั้นที่มีความใส่ใจนะครับอัศวินถือถ้วยนะครับก็เรียกว่ามีฉันทะในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของท่านด้วยความรักด้วยความใส่ใจไม่ปล่อยปละละเลยนั่นเองนะครับโดยการทุ่มเทรักในหน้าที่ของเราก็ย่อมจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้เรานำหลักธรรมะมาใช้มาบริหารจัดการนะครับมาแก้ไขอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามอะไรที่เป็นอะไรของเราก็ตามนะครับนำหลักธรรมะมาใช้นะครับท่านมีฉันทะอยู่แล้วในเรื่องของข้อแรกของอิทธิบาท4นะครับคือมีความรักในหน้าที่ในอาชีพในธุรกิจของตัวเองก็นำส่วนอื่นมาประกอบต่อไปนะครับมีในเรื่องของการมีความวิริยะ ขยันหมั่นเพียรนะครับแล้วก็มีจิตตะในการคิดความอ่านอะไรที่หลากหลายเข้ามาเพื่อพัฒนาให้การเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแล้วก็มีวิมังสาเข้ามานะครับครบอิทธิบาท4นะครับก็ทำให้ท่านนั้นทดลองบริหารจัดการและก็เดินหน้าเติบโตต่อไปมีการคิดวินิจวิเคราะห์แก้ไขนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเข้ามาก็ ตีโจทย์นะครับให้พบกับปัญหาต่างๆแล้วก็บริหารแก้ไขนะครับแล้วก็ท่านก็จะพบเส้นทางแห่งชัยชนะนะครับแม้จะเป็นเรือน ของวินาศก็ตามนะครับอกไม้เท้าขึ้นมาท่านจะได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่จะส่งผลให้ท่านได้เกิดความเสียหายก็ตามในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับแต่การพินิจพิเคราะห์ใส่ใจด้วยใช้หลักธรรมะมาบริหารจัดการก็ให้ท่านได้รับความแข็งแรงแข็งแกร่งได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องและได้รับการสนับสนุนอย่างมั่นคงนะครับกับเส้นทางของการเดินทางของการงานธุรกิจของท่านนะครับได้รับการสนับสนุนตลอดเส้นทางก็ส่งเสริมให้ท่านสู่ความสำเร็จนะครับและก็นำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในบทสรุป10เหรียญนะครับที่ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นนะครับสร้างความมั่นคงสร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับและก็ ทำให้ท่านนั้นมั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ก็คือในการงานธุรกิจของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับในครึ่งเดือนแรกของมกราคมนี้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับว่าการเงินของท่านจะเป็นในลักษณะใดที่ต้องรู้บ้างนะครับเพื่อความปลอดภัยทางการเงินทรัพย์สินของท่านเงินที่ได้มากับความสำเร็จมากมายอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั้นนะครับแล้วก็จะดูแลการเงินของท่านมีอะไรต้องระมัดระวังต้องป้องกันบ้างหรือเปล่านะครับที่จะ ทำให้ชาวราศีมีนลัคนามีนต้องรู้ในเส้นทางทางการเงินของท่านนะครับไปใบแรกขึ้นมานะครับเด็กถือเหรียญนะครับการยกระดับความเติบโตทางการเงินของท่านนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความมั่งมีสีสุขมากยิ่งขึ้นนะครับยกระดับของการเก็บออมสะสมเข้ามากับรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็มีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มใหม่กับโครงการใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับใครที่ไม่เคยมีรายได้รายรับก็มีงานมีอาชีพเข้ามานะครับอย่างไพ่บอกในเรื่องของการมีโอกาสมีงานมีอาชีพเข้ามานะครับก็ทำให้ท่านนั้นยกระดับทางการเงินนะครับสู่ความเติบโตมีเหลือเก็บเหลือใช้ต่อไปในความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินทรัพย์สินของท่านนะครับชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับ แล้วก็ไพ่ไปต่อมานะครับความมั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์10ถ้วยนะครับทำให้ท่านนั้นสู่ความมั่งคั่งนะครับมีเงินดูแลตนเองครอบครัวให้มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับได้กินอิ่มนอนหลับสุขสบายด้วยทรัพย์สินเงินทองที่มี อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆในการมีเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ5ถ้วยขึ้นมานะครับ5ถ้วยขึ้นมาในใบที่3ใบแทรกกลางในจำนวน5ใบนะครับ มันคืออะไรนะครับแล้วก็ไพ่พยายามจะดีดออกมา Wheel of Fortune นะครับในการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับในเส้นทางทางการเงินนะครับที่จะมีความรุ่งเรือง เข้ามานะครับ แล้วก็ สิ่งที่รอคอยก็จะเข้ามาเติมเต็มตามผลประโยชน์อย่างต่อเนื่อง7เหรียญนะครับให้เกิดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับจากสถานการณ์ต่างๆนะครับท่านจะยกระดับความเติบโตทางการเงินมากยิ่งขึ้นในจำนวน5ใบที่เปิดมานะครับไพ่ใบแทรกกลางบ่งบอกถึงอาจจะบอกว่าที่ผ่านมาท่านอาจจะบางท่านนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นทุกท่านนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการบริหารการเงินที่ล้มเหลวนะครับไม่มีความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับได้มาก็จ่ายไปเยอะนะครับทำให้เสียความรู้สึกนะครับทำให้ท่านอยู่ในสภาวะของความผิดหวังในเส้นทางการเงินนะครับแล้วก็ต่อไปนี้นะครับท่านจะสู่เส้นทางของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับเส้นทางการเงินเข้ามาเติมเต็มอะไรรอในเรื่องของผลประโยชน์นะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มได้รับได้ผลประโยชน์นั้นมาหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับ10ขอไปกับ Wheel of Fortune ขึ้นมานะครับโอกาสของการมีโชคลาภเข้ามาหรือท่านรอคอยในเรื่องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรนะครับที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับถูกแบ่งชั้นถูกแบ่งสรรจัดปันส่วนเข้ามาได้ด้วยให้ท่านได้ รับนะครับก็เป็นการยกระดับต่างฐานะทางการเงินของท่านนั้นไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรือง นะครับมีความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขแต่ท่านจะพิจารณากับสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับมาเป็นแนวทางในการป้องกันในการดูแลให้มีความมั่นคงทางการเงินซึ่งบางทีนั้นบางทีท่านจะ มีสภาวะของการใช้จ่ายเงินแบบสิ้นเปลืองนะครับภายใต้สำรับเดอะฟูนะครับซึ่งท่านอาจจะใช้จ่ายการเงินที่ทำให้ท่านมีปัญหานั่นเองนะครับที่ผ่านมาเงินได้มามากแต่ก็จ่ายมากนะครับได้มา แต่จ่ายมากกว่าที่ได้มานะครับด้วยความสดใส ใช้จ่ายโดยขาดความยั้งคิดนะครับก็อาจจะทำให้ท่านนั้นเรียกว่านึกอยากจะใช้ก็ใช้นึกอยากจะจ่ายก็จ่ายโดยไม่คิดพิจารณาไตร่ตรองว่ามีอะไรหลักๆที่จำเป็นที่ต้อง รับผิดชอบอยู่นะครับก็ทำให้พอมารู้สึกตัวอีกทีก็กระเป๋าแฟบไปแล้วนะครับก็ทำให้เสียความรู้สึกท่านก็จะระมัดระวังยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็คำนึงถึงความเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับอาจจะพิจารณาความเหมาะสมนะครับความสิ่งคู่ควรที่จะเป็นนะครับแล้วก็ทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มให้สู่ความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับบางทีบางท่านอาจจะได้เงินจากผลประโยชน์จาก การไปจัดการไกล่เกลี่ยในสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายก็ได้นะครับไปจับความสมดุลให้กับความถูกต้องยุติธรรมของผู้อื่นแล้วก็ได้ผลตอบแทนเข้ามาสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับบางท่านก็มีโอกาสนะครับที่กล่าวมาในเรื่องของการได้รับโอกาสทางโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเช่นกันนะครับที่ทำให้ท่านได้รับเพราะทั้ง Wheel of Fortune ก็บ่งบอกนะครับในการเสี่ยงดวงอะไรที่จะเข้ามาเต็มๆเงินแบบฟลุกๆนะครับต่อไปนี้ท่านจะมีการพิจารณาเงินอย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับไปใบที่5นะครับที่จะท่านจะมองเงินอย่างมีคุณค่าหรือว่ามองเงินแบบพระเจ้าก็ได้นะครับต่อไปนี้ท่านจะพิจารณาจากสถานการณ์ผ่านๆมากับการเงินที่ท่านใช้จ่ายไปไม่เกิดผลประโยชน์เท่าที่ควรนะครับใช้จ่ายโดยตามอำเภอใจนั่นเองนะครับแต่ก็ทำให้สิ้นเปลืองก่อนหน้านี้นะครับต่อไปนี้ท่านจะยกระดับทางการเงินที่ท่านมีความรับผิดชอบรับกุมมากยิ่งขึ้นมีการพิจารณานะครับในการที่จะใช้จ่ายเงินอย่างมีคุ้มค่ามองเงินอย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นเพื่อดูแลครอบครัวและตนเองให้มีความสุขอบอุ่นก็ทำให้เส้นทางทางการเงินนั้นมีการพิจารณา พัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นที่เกิดจากการที่ท่านพิจารณาไตร่ตรองจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับมาเป็นแนวทางเพื่อป้องกันแก้ไขในสถานการณ์ต่างๆแล้วก็เติมเต็มต่างเส้นทางการเงินสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือในสถานการณ์ การงานการเงินในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคม ปีใหม่พุทธศักราช 2568 นี้นะครับครึ่งเดือนแรกของปีใหม่นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนลัคนามีนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนลัคนามีนทุกท่านนะครับมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์มีความสำเร็จรุ่งเรืองในหน้าที่การงานธุรกิจของท่านนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีโชคลาภมาเพิ่มพูนทวีคูณเฮงๆปังๆในปีใหม่นี้นะครับและก็มีความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นตลอดทั้งปีใหม่นี้และก็ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ